เอ๊ แปลกแต๊ อิหยังวันนี้บ่ฮังสัตว์สักโตเลย ฮอยเท้าป่ากะเติมนี่ หรือว่าเฮาจะหลงป่า เฮาจะหลงป่าเนี่ยนะ หรือว่าเฮาจะเหนื่อยฟรี หรือเฮานอนน้อยไป สงสัยต้องนอนพักซะละ นอนนี่ละกัน
เอาหมู่เฮาแยกย้ายกันเอาใบไม้ไปเก็บ ต้องเดินทางแหมไกลก็ได้ฮีบไปฮีบกลับก่อนจะค่ำเน้อ
นี่มันใบไม้อิหยังกัน แล้วหมู่หญิงหมู่นั่นเป็นไผ แปลกตา
ใบไม้ของเฮาหายไปไหนนะ กูครั้งก็วางไว้ตรงนี้ตลอด และจะยะจะใดดี
ตัวเพิ่นสมาเต๊อะ ที่หยิบมาโดยบ่ได้ตั้งใจ
เฮาขอใบไม้ของเฮาคืนเต๊อะ เฮาจะรีบปิกบ้านไปหาแม่
บ้านตัวอยู่ที่ใด
บ้านเฮาอยู่ในป่า จื่อเมืองลับแล
เฮาคืนก็ได้ แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ตัวต้องการอิหยังจากเฮา
เปิ้นจะขอตามตัวไปโต้ย
ก็ได้
ยะหยังบ้านโตคือแปลกแท้ มีแต่แม่ญิง
เมืองเฮามีแต่แม่หญิง ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็เป็นม่าย แม่จ๋า มิ่งกลับมาแล้วจ้า แม่ลูกกลับมาแล้วเจ้า แม่ลูกกลับมาแล้วเจ้า
อ้าว แล้วปาไผกลับมาโต้ยล่ะลูก
สวัสดีครับป้า ผมขอเปิ้นมาโต้ย ผมขอนอนที่นี่สักคืนครับ
อ๋อ ได้จ้า ป้อหนุ่ม นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว ยะหยังบ่กลับบ้านกลับเมืองตัวเองจักเตื้อ
ผมขอพูดตรงๆเลยครับป้า ผมชอบลูกสาวป้า ผมขออยู่กับเปิ้นได้ก่อครับ
อ้าว ลูกแม่ว่าจะได้ละลูก
จ้าแม่ ลูกก็ฮักเปิ้นคือกันเจ้า
อั้น วันพูกแม่จะจัดงานแต่งหื้อ เดี๋ยวแม่จะไปบอกคนในหมู่บ้านก่อน
แพรว วันพูกว่างก่อ ว่าจะชวนไปงานแต่งนิ่มกัน
ได้ก๋า ไปชวนเพื่อนปางไปด้วยกันก่อ เพื่อนแต่งงานทั้งที
ได้ ไปกะ นั่นนั่นปาง ชวนเลย
ปาง วันพูกว่างก่อ
ว่างตั๋ว มีอิหยังก่อ
ว่าจะชวนไปงานแต่งนิ่มไปด้วยกันก่อ
ไปกะ แล้วแป้งลู ชวนแป้งไปด้วยกัน
แป้งอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเปิ้นจะบอกแป้ง จวนแป้งไปด้วยกัน
แป้ง วันพูกไปงานแต่งนิ่มกำ หญิงกับแพรวมาจวน ไปกะ
ฮักกันเมินเมินเน้อลูกเน้อ
โชคดีเด้อปี้
ไว้พี่จะกลับมาหาน้องใหม่
เอ้าต้น ไปตั้งใดมาเป็นเมิน
ละบ้านละจ้องไว้ ติดต่อก็บ่ได้ กลับไปพ้อขมิ้นระหว่างทางที่ย่างมาก่อ ไปกะ จะพาไป มื้อนี้คือบ่มีคนมีสันเลยวะสักโต
มาสองตัว
ฉากหลัง